ความรวยจนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการกระทำกรรม ก็คือการให้ทานของตนเองในอดีต วิธีแก้กรรมความจน ไม่ใช่การอ้อนวอนขอพร แต่คือการเริ่มฝึกฝนเป็นผู้ให้ตามกำลังของตนเพื่อสร้างเหตุใหม่ที่ดีสำหรับอนาคต ในจุลกรรมวิภังคสูตร พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสี่ ข้อที่ห้าร้อยเก้าสิบ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสตอบความสงสัยของสุภมานพ เกี่ยวกับความแตกต่างของมนุษย์ ว่าทำไมบางคนรวยบางคนจน โดยเน้นเรื่องเหตุแห่งความยากจนและขัดสน และความร่ำรวย เหตุแห่งความยากจนและขัดสน การกระทำที่เป็นเหตุก็คืออกุศลกรรม พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หากมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ ย่อมเป็นการสร้างเหตุแห่งความขัดสน หนึ่งก็คือความตระหนี่ถี่เหนียว เป็นผู้ที่ไม่รู้จักการให้ และไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือวัตถุทานที่ละเลย ไม่ยอมสละแบ่งปันสิ่งของจำเป็น ดังเช่น ข้าวก็คืออาหาร น้ำเป็นเครื่องดื่ม ผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยานก็คือพาหนะหรือรองเท้าเป็นต้น ดอกไม้เครื่องบูชา ของหอม หรือเครื่องหอม เครื่องลูบไล้อย่างเช่นเครื่องประทินผิว หรือยารักษาโรคผิวหนังเป็นต้น หรือที่นอนเสนาสนะ ที่อาศัยที่พักพิง หรือเครื่องตามประทีปแสงสว่างหรือตะเกียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่ให้แก่สมณะหรือพราหมณ์ ก็คือผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบหรือผู้ทรงศีลซึ่งถือเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ สอง ผลของการกระทำก็คือวิบากกรรม เมื่อบุคคลนั้นได้กระทำกรรมด้วยความตระหนี่อย่างพรั่งพร้อม และยึดถือปฏิบัติเช่นนั้นเป็นอาจิน ผลที่จะได้รับแบ่งเป็นสองระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ผลหลังจากตายก็คือสัมปรายภพ เมื่อกายแตกดับลงชีวิตที่เศร้าหมองด้วยความตระหนี่ จะนำไปสู่ทุกขติภูมิ อันได้แก่อบายคือสภาพที่ปราศจากความเจริญ ทุกขติทางไปที่ชั่วหรือที่เต็มไปด้วยความทุกข์ วินิบาตความตกต่ำหรือการตกลงไปรับทุกข์ และนรกดินแดนแห่งความเร่าร้อนและทรมาน ส่วนระยะที่สองผลเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือมีเศษกรรม หากบุคคลนั้นชดใช้กรรมหนักในนรกแล้วหรือกรรมไม่หนักพอที่จะทำให้ตกนรก แต่ยังส่งผลให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขาจะได้รับผลก็คือ เป็นคนที่มีโภคะน้อย คือเกิดมาในตระกูลที่ยากจน ขัดสนทรัพย์สินเงินทอง หาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก ขาดแคลนปัจจัยสี่ อย่างเช่น อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค หรือการทำมาหากินที่ไม่ขึ้น ฉะนั้นบทสรุปกฎแห่งกรรม ความตระหนี่คือปฏิปทาทางดำเนินไปสู่ความยากจน พระพุทธองค์ทรงสรุปให้เห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผลอย่างชัดเจนว่า การที่คนเราเกิดมาขัดสนในชาตินี้ เป็นเพราะในอดีตชาติเราไม่เคยให้ สิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้อื่น ผลที่สะท้อนกลับมาคือเราจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในปัจจุบัน ฉะนั้นการไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำ หรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยแก่ผู้ทรงศีล เป็นการปิดกั้นทางมาแห่งบุญและโภคทรัพย์ของตนเองในอนาคต ความรวยจนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการกระทำกรรม ก็คือการให้ทานของตนเองในอดีต สอง วิธีแก้กรรมความจน ไม่ใช่การอ้อนวอนขอพร แต่คือการเริ่มฝึกฝนเป็นผู้ให้ตามกำลังของตนเพื่อสร้างเหตุใหม่ที่ดีสำหรับอนาคต ส่วนบุคคลบางคนที่เกิดมาร่ำรวย พระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัสกับท่านสุภมานพเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ว่าทำไมบางคนนั้นเกิดมารวย ในกฎแห่งกรรมเรื่องความร่ำรวยและโภคทรัพย์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ให้ย่อมเป็นผู้ได้รับ การเป็นคนมีฐานะดีมีทรัพย์สมบัติมากไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการสั่งสมทานบารมีในอดีตชาติ อย่างเช่นเหตุแห่งการกระทำกุศลกรรม พระพุทธองค์ทรงระบุถึงการกระทำที่เป็นเหตุให้เกิดความร่ำรวย คือการเป็นผู้ให้โดยไม่จำกัดเพศ ชายหรือเพศหญิงก็สามารถทำได้ โดยมีรายละเอียดของสิ่งที่ให้และผู้รับ สิ่งที่ควรให้ก็คือวัตถุทาน ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตอันได้แก่ ข้าวก็คืออาหารหลักเพื่อกำลังกาย น้ำเครื่องดื่มเพื่อดับกระหาย ผ้าเครื่องนุ่งห่มเพื่อปกปิดและป้องกันร่างกาย ยานก็คือพาหนะหรือรองเท้าหรือสิ่งที่ช่วยในการเดินทาง ดอกไม้สิ่งสวยงามเครื่องบูชา ของหอมธูปเทียนหรือเครื่องหอมต่างๆ เครื่องลูบไล้สิ่งประทินผิวสบู่หรือยารักษาโรคภายนอก ที่นอนเครื่องนอนเสื่อหมอน ที่อยู่อาศัยกุฏิที่พักพิงหรือร่มเงา เครื่องตามประทีปแสงสว่างตะเกียงไฟฉายหรือค่าไฟฟ้า ส่วนผู้รับหรือเนื้อนาบุญ ก็คือสมณะหรือพราหมณ์ หมายถึงผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือผู้ที่สละทางโลกเพื่อบำเพ็ญเพียรทางจิตเป็นต้น สอง ผลแห่งการกระทำก็คือวิบากกรรม เมื่อบุคคลได้กระทำกรรมดีอย่างพรั่งพร้อม คือทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์และต่อเนื่อง ผลที่ได้รับจะแบ่งออกเป็นสองระยะก็คือ ระยะที่หนึ่งผลในสัมปรายภพ คือภพหน้าทันทีที่ตาย อานิสงส์ของการให้ทานจะส่งผลให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เกิดเป็นเทวดาเสวยสุขในภพภูมิที่ดี ส่วนในระยะที่สอง ผลเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หากบุญยังเหลือหรือไม่ได้ไปเกิดในสวรรค์ แต่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ไม่ว่าจะไปเกิดในสถานที่ใดก็ตาม ผลแห่งทานนั้นจะตามส่งผลให้เขาเป็นคนมีโภคะมาก เป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทองที่สมบูรณ์ไม่ขัดสน ฉะนั้นปฏิปทาหรือแนวทางปฏิบัติเพื่อความมีโภคทรัพย์มากก็คือการให้ทาน ดังนั้นถ้าอยากรวยต้องรู้จักแบ่งปัน ถ้าตระหนี่ถี่เหนียวย่อมยากจนในภายหน้า กลไกก็คือการสละความโลภจากใจด้วยการให้วัตถุแก่ผู้ทรงศีล เป็นการสร้างเหตุที่ตรงตัวที่สุดที่จะทำให้เราเป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยวัตถุในอนาคต ฉะนั้นการกระทำคือการสร้างเหตุ อย่างเช่นให้ทานด้วยข้าวด้วยน้ำที่อยู่อาศัยเป็นต้น แก่ผู้ทรงศีล ผลลัพธ์ทางตรงในภพหน้าก็คือไปสวรรค์หรือสุคติภูมิ ส่วนผลลัพธ์ทางอ้อมเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จะร่ำรวยมีโภคทรัพย์มาก